สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี วันสงกรานต์นะคะ กับคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็เงินทองหลั่งไหลนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์หรือว่า Happy New Year ปีใหม่ไทยนะคะ ทีนี้คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าจากนี้ไปนะคะ จักรวาลกำลังจะเปิดประตูบานใดให้คุณนะคะ ถือว่าเป็น guideline นะคะ กับสิ่งที่จะเข้ามาต่อจากนี้ วันนี้จะใช้ให้2 deck นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย พอดีเพิ่งสอนรุ่น 14 ห้อง 1 เสร็จนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว จักรวาลกำลังจะเปิดประตูบานใดให้คุณ ตั้งแต่ที่คุณมาชมคลิปนี้ถือว่าเป็นไกด์ไลน์นะคะ อากาศคงร้อนมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เริ่มกันเลย Move นะคะ บางคนบางท่านเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีบางอย่างที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ นะคะ energy ในเรื่องของความรักกำลังจะเปลี่ยนนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะ มีในเรื่องของโอกาสนะคะ ประตูที่จักรวาลกำลังจะเปิดให้คุณมันเป็น take a lead นะคะ เหมือน เขาได้ให้คุณเข้าสู่คำว่าจังหวะที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะ clarify ให้มันเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ dissecate effort ขึ้นมา อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับ บางอย่างนะคะ ที่มันเป็นเหมือนผลของการกระทำนะคะ ขอสัก5ใบ ความรักโดดเด่น สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้นะคะ ถ้าคุณโสด คุณมีโอกาสอย่างมากที่จะได้พบได้เจอกับความรักนะ Giving and receive นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งจากนี้ไปอ่ะ ทั้งให้แล้วก็รับนะคะ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับในเวลาเดียวกันนะคะ ไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ความรักโดดเด่น ทีนี้มาดูนะคะ เราไฟว่ามีอะไรนะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับการแบบบางอย่างเคลื่อนไหวเคลื่อนที่แล้วจากนี้ไป ว้าว 1เหรียญนะคะ 1เหรียญคือชัยชนะ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ จากตำแหน่งแรกใบแรก ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันมีความเคลื่อนไหวนะคะ ข่าวดีหรือว่าความคืบหน้ามาถึงจุดจุดหนึ่งที่ ความสำเร็จนั่นเอง ไม่ว่าคุณกำลังจะเผชิญอยู่กับเรื่องใดที่คุณกำลังแบบจัดการมันอยู่นะคะ มาดูโอกาสใดกำลังจะเข้ามา โอ้โห <laughs> The World The World โอกาสนี้นะคะ The World มันเป็นได้ทั้งการเดินทางต่างประเทศ การศึกษา โครงการโปรเจกต์ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีมันจะสิ้นสุดนะคะ ถ้าคุณได้พบได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ จักรวาลกำลังจะเปิดโลกบานใหม่ให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอหรือได้เดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ จากนี้ไปนี่ การศึกษาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มันเป็นโอกาสให้คุณไม่ว่าจะเป็นโครงการโปรเจกต์ชื่อเสียงการศึกษาการต่างประเทศหรือว่าความรักใหม่ค่ะ โอกาสแห่งการเริ่มต้นได้มาแล้ว เหมือนคุณได้รับโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานความสัมพันธ์ยังไงก็ตาม มาดู feedback บางอย่างนะคะ King of Swords ขึ้นมา บางคนนะคะ โอเคแหละ คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานในสิ่งที่คุณแบบตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ควรที่จะใส่ใจนะคะ เพราะอาจจะเป็นผลลัพธ์บางอย่างที่มันแบบตอบกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ก็คือว่าควรที่จะพูดอะไรเนี่ยแบบถนอมน้ำใจคนอื่น อาจจะเป็นทั้งที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะความรักโดดเด่นมากเลยขอดูหน่อยความรักของคุณเป็นจังหวะที่เหมือนคุณกำลังจะวางแผนนะคะ ความสัมพันธ์ระยะยาว หรือว่าจะวางแผนที่จะทำอะไรร่วมกันนะคะ ในลักษณะของการพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะเลิศนะ Giving and Receive นะคะ The Death ขึ้นมานะคะ Giving and Receive เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่คุณเคยเผชิญมานะคะ อะไรก็ตามจากนี้ไปอะที่มันเป็นโหมดของการจบการสูญเสียหรือต่างๆนานา คุณเข้าสู่คำว่าการได้รับอีกครั้งหนึ่งนะคะ การได้รับอีกครั้งหนึ่งนะมาดูสิคะว่า timing นี้ สิ่งที่เด่นชัดกับคุณเลย timing นี้นะคะ Eight of Wands สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันรวดเร็ว แต่ผลลัพธ์มันดีนะคะ แล้วก็มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นในช่วงที่คุณแทบจะแบบว่าแทบไม่ได้เตรียมพร้อมเลยด้วยซ้ำนะคะ มันเร็วมากอะหมอบอกว่ามันเร็วมาก โดยเฉพาะในเรื่องงานของคุณนะคะ เร็วมากๆเลย ความราบรื่นมันเกิดนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่คุณแบบอยากจะหันหลังนะคะ ให้กับอะไรเดิมๆ เพื่อไปตามหาสิ่งที่คุณปรารถนาตามหาบางอย่างที่ขาดหายอย่างเงี้ย สิ่งนี้คุณจะเจอได้ผ่านการเรียนรู้นะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือผ่านการเรียนรู้ อีกหนึ่งใบสุดท้าย Seven of Wands ขึ้นมา การสั่งสมประสบการณ์ของคุณหรือความพยายามของคุณนะคะ สิ่งที่จะเติมเต็มของคุณ สิ่งที่จะเติมเต็มนะคะ เป้าหมายให้คุณได้นะคะ มันขึ้นแบบว่าคาถาเยอะมาก มันเป็นแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ passion แล้วก็การศึกษาหาความรู้ข้อมูลบางอย่าง ผ่านนวัตกรรมนะคะ เทคโนโลยีหรือว่า AI ในช่วงเวลานี้ อ่ะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำช่วงนี้ควรทำยังไง มีอะไรที่คุณควรปลดล็อกหรือเปล่า Lonely ค่ะ บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหงา feeling แบบเหงา มีใครก็เหมือนไม่มีอ่ะ มันเป็นช่วงที่ คุณอาจจะ awaiting result รอคอยคำตอบบางอย่างของชีวิตอยู่ นะคะ รอคอยคำตอบบางอย่างของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจ Heart จักระนะคะ บำบัด heart จักระก็คือจักระที่สี่ในเรื่องของความรัก unlock บางอย่าง นะคะทำให้เรารู้สึกว่า บางคนก็แบบเบื่อเซ็งนะคะ อยากจะหันหลังให้กับสังคม มีบาดแผลแล้วก็ไม่ยอมเปิดใจใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไว้ใจคนนะคะ ขอสุดท้ายนะคะ สุดท้าย อ่ะอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในช่วง timing นี้นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะ หรือว่า ความแบบติดๆขัดๆบางเรื่อง นะ The Star ขึ้นมา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ให้อภัยนะคะ ให้อภัยกับใครสักคนหรือบางเหตุการณ์นะคะทำจิตใจให้สบาย แล้วก็ปลดล็อกตัวเองออกมานะคะ จากความทุกข์นั้น คุณอาจจะไปทะเลาะกับใครมา หรือว่าจะจบกับใครมา หรือว่ามีปัญหากับใครก็ตาม giving นะคะเขาเรียกว่าไง forgive and forget นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเห็นคุณค่านะคะ กับสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าของคุณด้วยเช่นกันนะออกมาจากคำว่าความกลัวแล้วก็ comfort zone บางที comfort zone มันดีนะ แต่ถ้าเราอยู่ใน comfort zone เยอะๆ คุณจะไม่ได้มีโอกาสนะคะ เข้าถึงคำว่าการเรียนรู้ของชีวิตได้ คุณปิดกั้นโอกาสของคุณน่ะ สองใบสุดท้าย Page of Pentacles บางสิ่งบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้น จากนี้ไปบางคนบางท่านนะ อาจจะเริ่มงานใหม่ เริ่มกิจการใหม่ เริ่มงานอะไรที่แบบเป็นของตัวเองอะแบบชัดเจนมากๆเลยNine of Swords นะคะ บางคนรู้สึกว่าคุณควรที่จะจัดการ นี่คือคำแนะนำนะ ควรที่จะจัดการกับความคิดของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้บางคนก็คิดเยอะคิดมากนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบ สมองเรามันควรที่จะเบรกจะพักกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เนาะ เอาละค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดี ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love ๆค่ะ